ไซต์ก่อสร้าง ตึกสูงระฟ้า เสียงเครื่องจักรดังสนั่น เหล่าคนงานกำลังขนปูน ผสมคอนกรีต และเชื่อมโครงเหล็ก คนงานหนึ่ง ตะโกน เร็วๆหน่อยพวกเรา วิศวกรบอกว่าเราต้องเทปูนให้เสร็จก่อนเย็นนี้ คนงานสอง เช็ดเหงื่อ เฮ้อ วันนี้แดดโคตรร้อนเลยว่ะ เดี๋ยวพักกินน้ำแป๊บ จู่ๆพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ คนงานสาม หยุดมือ หันมองไปรอบๆ เฮ้ย พวกนายรู้สึกไหม เหมือนพื้นมันสั่น คนงานหนึ่ง ทำหน้าสงสัย จริงด้วย หรือว่า ทันใดนั้น เสียงโครงเหล็กสั่นกระทบกันดังลั่น ตึกที่กำลังก่อสร้างสั่นไหวรุนแรง คนงานสอง ตะโกนสุดเสียง แผ่นดินไหว หนีเร็ว คนงานทุกคนเริ่มวิ่งหนี โครงเหล็กบางส่วนเริ่ม หักโค่น ปูนแตกกระจาย ฝุ่นตลบไปทั่ว คนงานหนึ่ง พยายามประคองเพื่อนที่ล้ม จับมือฉันไว้ เร็วเข้า เสียงตึกบางส่วนพังถล่มลงมาในฉากหลัง คนงานสาม ตะโกนทั้งน้ำตา พวกเราต้องรีบออกไป อย่าหันหลังกลับมา สุดท้ายพวกเขาวิ่งไปถึงที่ปลอดภัย หันมามองตึกที่เสียหายอย่างหนักด้วยความสลด คนงานหนึ่ง หอบหายใจหนัก ถ้าออกมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว เราคงไม่รอดแน่ สุดท้ายแล้ว ผมต้องขอแสดงความเสียใจ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ